ส้มมือหรือส้มโอมือเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งจำพวกส้มเป็นส้มที่เก่าแก่ที่สุดชนิดหนึ่งพบได้ทั่วไปในภูมิภาคเขตร้อนส้มชนิดนี้มีชื่อต่างๆกันในหลากหลายภาษาแต่โดยมากมีความหมายคล้ายกันก็คือคำว่านิ้วมือนั่นเองอย่างเช่นภาษาจีนก็จะเรียกว่าฟอสโซซึ่งแปลว่านิ้วพระหัตถ์ของพระพุทธเจ้าในภาษาอังกฤษนั้นก็เรียกกันว่า Buddha Hand ส้มมือนั้นเป็นไม้พุ่มมีหนามยาวแข็งใบประกอบลดรูปเหลือใบเดียวขอบใบจากฟันเลื่อยดอกสีขาวกลิ่นหอมผลรูปร่างแปลกกว่าส้มอื่นๆกล่าวคือมีรูปร่างเรียวยาวห้อยลงมาเป็นแฉกๆคล้ายกับนิ้วมือขนาดใกล้เคียงหรือใหญ่กว่านิ้วมือผู้ใหญ่และอาจมีความยาวได้ถึง12นิ้วเมื่อผลสุกมีสีเหลืองสดเปลือกหนาคล้ายฟองน้ำอย่างส้มโอเนื้อแห้งไม่ชุ่มน้ำมีกลิ่นหอมอย่างมะนาวนิยมใช้ทำยาดมส้มโอมือเครื่องหอมผสมน้ำยาทำความสะอาดไม่ใช้ผลรับประทานแต่อาจนำเปลือกมาใช้ผสมอาหารได้